พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2024 สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น สเทเฟนเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและพระอานุภาพ ทำปาฏิหาริย์และเครื่องหมายอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในหมู่ประชาชน บางคนจากศาลาธรรมที่เรียกกันว่าศาลาธรรมของเสรีชนที่เคยเป็นทาส คือชาวยิวจากเมืองไซรีน เมืองอเล็กซานเดรีย แคว้นซิลิเซีย และอาเซีย เริ่มโต้เถียงกับสเทเฟน แต่เขาเหล่านั้นเอาชนะสเทเฟนไม่ได้ เพราะสเทเฟนพูดด้วยปรีชาญาณ ซึ่งมาจากพระจิตเจ้า คนเหล่านั้นจึงเสี้ยมสอนประชาชนบางคนให้ใส่ความว่า พวกเราได้ยินเขาพูดดูหมิ่นโมเสสและพระเจ้า เขาเหล่านั้นยุยงประชาชน บรรดาผู้อาวุโส และธรรมาจารย์ให้ปั่นป่วนวุ่นวาย แล้วจึงเข้าจู่โจมจับกุมสเทเฟน นำไปยังสภาซันเฮดริน เมื่อพยานเท็จปรักปรำว่า ชายคนนี้พูดดูหมิ่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และธรรมบัญญัติอยู่เสมอ พวกเราได้ยินเขาพูดว่า เยซูชาวนาซาเรตผู้นี้จะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนแปลงขนบประเพณีที่โมเสสมอบให้เรา ทุกคนที่นั่งอยู่ในสภาซันเฮดริน ต่างเพ่งมองสเทเฟน เห็นใบหน้าของเขาสว่างรุ่งเรือง เหมือนกับใบหน้าของทูตสวรรค์ พระวรสารบุญยร วันรุ่งขึ้น ประชาชนที่ยังอยู่บนฝั่งตรงข้ามสังเกตเห็นว่า มีเรืออยู่ที่นั่นเพียงลำเดียว และจำได้ว่าพระเยซูเจ้ามิได้เสด็จลงเรือไปกับบรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์ไปกันตามลำพังเท่านั้น แต่เรือลำอื่นจากเมืองทิเบเรียส มายังสถานที่ที่พวกเขาได้กินขนมปัง เมื่อประชาชนเห็นว่าทั้งพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ก็ลงเรือ มุ่งไปที่เมืองคาเปอรนาอุม เพื่อตามหาพระเยซูเจ้า เมื่อพบพระองค์ที่ฝั่งตรงข้าม จึงทูลถามว่า พระอาจารย์ ท่านมาที่นี่เมื่อไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านแสวงหาเรา มิใช่เพราะได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ แต่เพราะได้กินขนมปังจนอิ่ม อย่าขวนขวายหาอาหารที่กินแล้วเสื่อมสลายไป แต่จงหาอาหารที่คงอยู่และนำชีวิตนิรันดรมาให้ อาหารนี้บุตรแห่งมนุษย์จะประทานให้ท่าน เพราะพระเจ้าพระบิดาทรงประทับตรารับรองบุตรแห่งมนุษย์ไว้แล้ว เขาเหล่านั้นจึงทูลว่า พวกเราจะต้องทำอะไร เพื่อให้กิจการของพระเจ้าสำเร็จ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า กิจการของพระเจ้าก็คือ ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา ข้อคิด พระคัมภีร์วันนี้กล่าวถึงสเทเฟน ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระหรรษทาน และอานุภาพของพระเจ้า ทำอัศจรรย์ได้ ในนามของพระเยซูเจ้า แต่กลับถูกใส่ร้ายว่าดูหมิ่นพระเจ้า และถูกฆ่าตายเป็นมรณสักขีคนแรกของพระศาสนาจักร ท่านได้รับรางวัลแห่งชีวิต และยอมตายเพื่อเป็นพยาน และเชื่อมั่นในองค์พระเยซูเจ้าด้วยชีวิตของท่าน เราคริสตชน พร้อมจะเป็นพยาน และยืนยันความเชื่อของเราเช่นสเทเฟนไหม หรือเราเป็นคริสตชนแต่เพียงชื่อว่าคริสตชนเท่านั้น พระเยซูเจ้าตรัสสอนวันนี้ว่า อย่าขวนขวายหาอาหารที่กินแล้วเสื่อมสลายไป แต่จงหาอาหารที่คงอยู่ และนำชีวิตนิรันดรมาให้ อาหารนี้บุตรแห่งมนุษย์จะประทานให้ท่าน ศีลมหาสนิทคืออาหารทรงชีวิตที่จะทำให้เรามีชีวิตนิรันดร ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024